กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับเนาะนะครับ ทั่วไทยนะครับเนาะนะครับ เจอกับผมมุยนะครับเนาะนะครับดาวอุดรนะครับเนาะมื้อนี้ ได้เข้ามานะครับเนาะธุระธุรังนะครับทางนะครับ ตัวจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะนะครับพานะครับผู้เฒ่ามาหาหมอนะครับเนาะนะครับ หาหมอนะครับอันนี้คือนะครับโอเอมาถ่ายช่วงนะครับ จุดจอดรถนะครับเนาะนะครับข้างริมหนองประจักษ์นะครับเขตกำกึ่งนะครับ โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับรักษาคนป่วยนะครับเนาะอันนี้คือหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับอุดรธานีนะครับเนาะนะครับจุดท่องเที่ยวหรือว่าจุดพักผ่อนจุดออกกำลังกายนะครับของ พ่อพี่น้องนะครับ ทางอุดรนะครับทุกๆท่านหรือต่างจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมาเล่นมาเที่ยวออกกำลังกายได้หรือว่า พ่อพี่น้องนะครับทางต่างประเทศก็สามารถเข้ามาเล่นมาเที่ยวได้ก็แล้วกันนะครับอันนี้บรรยากาศยามแลงนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวอุยไทยชมนะครับเนาะนะครับ บรรยากาศที่พ่อพี่น้องมาพักผ่อนหย่อนกายหรือว่ามาออกกำลังกายหรือว่ามานะครับ พานะครับญาติพี่น้องนะครับบ่สำบายนะครับมารักษานะครับเนาะทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้นะครับปูเอนะครับถือโอกาสที่ดีๆนะครับได้มาถ่ายคลิปนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะนะครับ หรือบ่แม่น เอฟ ซี ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับได้เข้ารับชมนะครับบรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับเนาะนะครับ ครับทางนะครับ อุดรธานีนะครับเนาะนะครับ บรรยากาศงามๆยามค่ำยามแลงนะครับในช่วงนะครับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับเนาะนะครับ บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเด้อเมืองน้ำกันนะครับเนาะนะครับทางหลังก็เป็นร้านอาหารนะครับเนาะ ส่วนฝั่งนะครับตรงข้ามร้านอาหารไปก็เป็นนะครับ โรงพยาบาลศูนย์นะครับอุดรธานีนะครับเนาะนะครับ เพื่อที่นะครับ รักษานะครับเนาะคนป่วยนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้พาผู้เฒ่ามาหาหมอนะครับเนาะก็เลยได้ถ่าย คลิปนะครับให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี พูดคุยกับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทักทายพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ ทุกนะครับ สถานที่นะครับทั่วไทยนะครับเนาะนะครับพ่อพี่น้องผู้ที่เขารับชมติดตามนะครับอุยนะครับ ดาวอุดรทางช่อง YouTube ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับเนาะคือดีเสือมานะครับเนาะนะครับ ครับรวมไปถึงนะครับ พ่อพี่น้องนะครับเนาะ ผู้ในการค้าการขายช่วงนี้อุยนะครับบ่ได้ไปขายนิ้วกินนะครับทางสีกิ่งอำเภอนะครับเป็นอำเภอเพี้ยนอำเภอเผืออำเภอกุดจับอำเภอเมืองอุดรนะครับเนาะ หรือว่าจะเป็นอำเภอเพี้ยนนะครับหลายแต่บนหลายหมู่บ้านนะครับตามสายงานโรงงานต่างๆตามโคกตามป่าตามท้องทุ่งนาครับที่อุยได้ไปค้าไปขายพอพี่น้องได้อยู่ได้กินน้ำกันนะครับเนาะในราคาโรงงานหรือว่าในราคาย่อมเยานะครับเป็นกันเองนะครับเนาะผู้มีก็สามารถลดได้โอนได้สแกนได้นะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับผู้พ่อพี่น้องผู้ในการค้าการขายดีๆเสือมานะครับเนาะสำหรับนะครับ ช่วงที่อุยบ่ได้ไปนี่นะครับเนาะนะครับจะพักรักษาตัวนะครับเนาะอุยเป็นแผลในในนะครับเนาะพอพี่น้องอาจจะบ่รู้จักนะครับเนาะนะครับผู้เคยเป็นก็อาจจะรู้นะครับเนาะนะครับ เลยมาเรียนแจ้งในคลิปนี้นะครับทางนะครับ ศูนย์นะครับ รักษาคนป่วยเรือบาโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีกลางเขตกำกึ่งนะครับทางหนองประจักษ์นะครับ ศิลปาคมอุดรธานีกันแล้วกันนะครับเนาะนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับ ในการเข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube อุยดาวอุดรรวมไปถึงนะครับ ผู้ในการค้าการขายดีๆเสือมานะครับผู้คงก็จะเข้าใจเนาะพอพี่น้องนะครับบ้าอุยรักษาตัวอยู่นะครับบ่ได้ออกไปค้าไปขายพี่น้องได้อยู่ได้กินอีกจักหน่อยนะครับบ่นานเกินรอนะครับเนาะนะครับ พอพี่น้องอาจจะ ได้อยู่ได้กินนะครับแซ่บๆน้ำอุยคือเก่านะครับเนาะนะครับในราคาโรงงานราคาย่อมเยานะครับราคาเป็นกันเองนะครับเนาะให้อยู่นอกกินนะครับเนาะนะครับสามารถลดให้ได้โอนได้สแกนได้นะครับพอพี่น้องมาเฮาอยู่น้ำกันโดนๆต่างคนต่างเลี้ยงกันไปโดนๆนะครับเนาะช่วงนี้อุยครับพักรักษาตัวอยู่นะครับเนาะเลยมาไทยให้พอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เขารับชมนะครับทางช่อง YouTube อุยดาวอุดรนะครับเนาะนะครับ รวมๆแล้วก็มาเรียนแจ้งให้พ่อพี่น้องนะครับ เอฟ ซี หรือว่าเป็น เอฟ ซี ทั่วไทยนะได้เขารับชมได้รับทราบ กันกันแล้วกันนะครับรวมไปถึงพ่อพี่น้องผู้เขาอุดหนุนเขารับชมนะครับคลิปหรือว่าเขาอุดหนุนในการค้าการขายนะครับ โดยดีเสือมาอุยขอขอบคุณขอบคุณในไลน์และให้กระแจ้งให้เข้าใจณตรงนี้กันเลยสำหรับคำขึ้นนี้นะครับเนาะอุยนะครับสิขอนะครับ ยุติคลิปนี้นะครับเนาะ ไว้เพียงนะครับสี่นาทีกว่าๆนะครับเนาะนะครับทางนะครับ อากาศดีๆนะครับอากาศดีๆนะครับทางนะครับ โรงพยาบาลศูนย์นะครับเขตก้ำกึ่งนะครับหนองประจักษ์ศิลปาคมนะครับจุดพักผ่อนหย่อนกายหรือว่าจุดท่องเที่ยว พอพี่น้องทุกๆท่านสามารถเข้ามาเล่นมาเที่ยวมาชมนะครับหรือพอพี่น้องทางต่างชาติหรือว่าจะเป็นต่างจังหวัดก็สามารถเข้ามาชมได้ครับอากาศยามมื้อคืนก็ดียามมื้อเว้นก็ดีนะครับเนาะ ยามยามกลางคืนก็ดีเลยครับนะครับยามกลางวันก็ดีก็แล้วกันนะครับเนาะ หรือว่ายามกลางวันนี่ก็ อากาศดีนะครับเนาะนะครับ โอเคครับสวัสดีครับครับเมื่อนี้ไว้พบพี่น้อง นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับพบพี่น้องซีเมนต์ เอฟ ซี หรือ เอฟ ซี ทั่วไทย หรือ ทุกๆพื้นที่ ที่ได้เขารับชมคลิปในแต่ละคลิปของวี ดาวอุดรในไทยทำคลิปให้พบพี่น้องได้เขารับชมกันกันแล้วกันนะครับโอเคครับผม กราบสวัสดีครับงามๆอีกรอบกันแล้วนะครับโอเคครับครับผม